ขอให้พี่นนท์แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้เฮงๆ ปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปด้วยค่ะ
บอกเลยว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยที่หนูได้มีโอกาสมาร่วมงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากขนาดนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติพวกเราได้มาสร้างความสุขให้กับทุกคนที่นี่นะคะ ขอให้ทุกคนที่มาที่นี่รวยรวยเฮงเฮงปังปังหมื่นล้านหมื่นล้านทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รักและก็เอ็นดูนนท์คอย support นนท์ทำให้นนท์ประสบความสำเร็จในวันนี้ และทำให้พี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขในวันนี้